คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ เราจะมากันที่สายที่ 4 คุณโจสังกะลีครับ คุณโจเนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือทริปน้ำตกเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วครับ เรื่องนี้คุณโจได้รับฟังมาจากเพื่อนเกี่ยวกับคนในหมู่บ้านที่เพิ่งเสียชีวิตไป แต่ก็มีเรื่องหลอนๆตามมา จนไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านของเขาเลยครับ เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมา ปอบเชื้อ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 4 กับสายของคุณโจกันเลยครับ สวัสดีครับคุณโจ
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีครับพี่
โอ้เราคุยกันเมื่อสิงหาคมปีที่แล้วนู่นเลยนะ
ใช่นานแล้ว
ทริปน้ำตก
<laughs> ครับ
ถูกไหม
ใช่พี่
นะฮะวันนี้มาพร้อมกับเรื่องที่ ได้ยินบ่อยชื่อนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องปอบ
ใช่
แต่ก็จะมีปอบเชื้อ อันเนี้ยที่ถูกส่งต่อๆกันมา
ครับ
กับปอบที่เป็นเพราะไปผิดครูผิดผี
ใช่แล้วพี่
ผิดอะไรหลายๆอย่างจนปอบเข้า
ครับ
ถูกไหม
ใช่พี่
นะฮะมาคุณโจครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันดีกว่า เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ4 ปีที่แล้วปอบเชื้อที่ว่านี้เนี่ย เป็นยังไงครับ
ครับพี่ มันย้อนกลับไปประมาณ3-4 ปีที่แล้วอะพี่ช่วงที่ว่าเขาล็อกดาวน์ครับ ที่ว่าโควิดหนักๆนะพี่ช่วงนั้นนะครับ
ครับ
ครับช่วงนั้นผมกับเพื่อนก็จะไม่ค่อยได้มีอะไรทำกันนะพี่ บางวันก็จะนัดกันมานั่งคุยกัน มาทำกับข้าวมาดื่มอะไรกันประมาณเนี้ยพี่ตามวัยรุ่นนะเนาะ ครับ ครับวันนั้นอ่ะปกติมันจะมีเพื่อนมาเยอะแต่วันนั้นอ่ะผม มันเหลือกันแค่สองคนที่ว่างมา ครับเพื่อนผมคนเนี้ยมันชื่อเอ มันก็มาคุยกับผมปกติมากินข้าวมาอะไรกันปกติเนี่ยพี่
ครับ
ทีนี้ก็กินกันไปได้สักพักดึก ดึกดื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เงียบก็เลยหาอะไรคุยกันครับ
ครับ
อยู่ดีๆเนี่ยไอเอมันก็พูดขึ้นมาว่า เออโจช่วงนี้ มึงได้ยินเรื่องแปลกๆในหมู่บ้านไหมประมาณเนี้ย ผมก็บอก แปลกอะไรวะอะไรประมาณเนี้ยเพราะผมก็ไม่ค่อยอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
มันก็บอกว่าเออเรื่องแปลกๆเนี่ยของคนแถวบ้านกูนี่แหละ เพราะว่าบ้านผมกับบ้านเอก็ ไม่ได้ห่างไกลกันมากขนาดนั้นนะพี่
ครับ
ครับผมก็เลยว่า มันเป็นยังไงไหนไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะครับมันก็เล่าเนาะ ว่า มึงได้ยินเรื่องลูกสาวของตาบุญไหม
ครับ
ผมไอ้นี่นามสมมติแกเนาะ
ได้ครับ
ถ้าเป็นอีสานจะเรียกพ่อใหญ่บุญพ่อใหญ่บุญอะไรเงี้ยแต่เนี่ยผมจะเล่าเป็นตาบุญก็แล้วกันครับ มึงได้ยินเรื่องลูกสาวของตาบุญไหม ผมก็บอก ตาบุญไหนไม่ค่อยได้ยินไหนลองเล่าหน่อย
อืม
มันก็บอกว่าช่วงนี้ มันบ้านเรามันก็ดูวังเวงมันเงียบๆเนาะ
ครับ
พอดีว่าตาบุญเนี่ย แกเพิ่งเสียไปครับ
อืม
ครับ แกเพิ่งเสียไปปกติบ้านแกก็จะป่วยติดเตียงแกก็มีคน ลูกสาวแกก็จะไปไปมามาอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
มันก็เล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยตาบุญน่ะ แกเป็นคนมีของ แกเลี้ยงของไว้อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
เวลาแกออกไปไล่ไปนาเนาะคนอีสานเนาะพี่เนาะแกไปไล่ไปนาแกก็ต้อง ให้เมียไปด้วยเวลาจะข้ามชีเวลาไปหาปลาในหนองใหญ่ๆเนี่ย แกก็จะต้องสะพายแกต้องพายเรือไป
ครับ
ผมก็ถามว่าทำไมวะ เพราะว่า แกเนี่ยถ้าแกไปหาปลาหากบหาอะไรเนี่ยพี่แกจะให้เมียแกเป็นคนสะพายถุงที่มันเก็บปลาไว้พี่
อืม
เพราะว่าถ้าแกสะพายเองเนี่ยพี่พอมาถึงบ้านเนี่ยพวกปลาพวกเขียดพวกปูอะไรเนี่ยมันจะตายหมดเลยนะ
ครับ
ครับเพราะว่าของที่แกเลี้ยงไว้เนี่ยมันจะกินพวกปลาพวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ้อ
ก็เลยต้องให้เมียเป็นคนถือ
ครับ
ครับ กับเวลาแกไปเนี่ยแกต้องมีเรือมีอะไรไป
อืม
เพราะว่าผมก็ถามว่าทำไมวะ มันก็บอกว่าถ้าแกว่ายหรือว่าแกเดินผ่านน้ำอะไรเงี้ย ของที่แกเลี้ยงอ่ะมันจะมาเหยียบบ่าเหยียบหัวขี่คออะไรพวกเนี้ยพี่
ครับ
คือของพวกนี้มันจะไม่ชอบน้ำ
อืม
แกก็จะไม่ค่อยลงน้ำลงอะไรผมก็เลยถาม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกแก
ครับ
มันก็เลยพูดว่า ก็แกเพิ่งเสียไปเมื่อหลายอาทิตย์เมื่อกี้
อืม
บ้านแกก็เงียบลูกแกก็ไม่มา
ครับ
เมื่อก่อนตอนพ่อป่วยแกลูกแกก็มาบ่อย ก็มาเยี่ยมแกบ้างไปไปมามาบ้าง
อืม
คือจังหวัดที่ผมอยู่กับจังหวัดที่ลูกแกทำงานเนี่ยมันจะใกล้ๆกันแต่แกลูกสาวแกเนี่ยไม่อยู่
อืม
ปรากฏว่าหลังจากแกตายเนี่ยบ้านก็ปิดเงียบไปเลย
ครับ
ครับญาติก็ไม่ได้มา มันมีช่วงหนึ่งระยะหนึ่ง มันเป็นวันพระอย่างเงี้ยพี่
อืม
ด้วยเป็นวันพระเนาะพระจันทร์เต็มดวงวันพระ
ครับ
ทีเนี้ยบ้านของคนอีสานเนี่ยผมจะอธิบายพี่แจ็คก่อนบ้านของอีสานเนี่ยมันจะยกสูงเป็นบ้านไม้
อืม
แถวแถวบ้านผมเนี่ยมันจะไม่ปิดทั้งหลังนะพี่มันจะเป็นเหมือนเป็นราวระเบียงอะพี่ยาวๆ
ครับ
เป็นลูกกรงอะครับแล้วก็แบ่งล็อกขึ้นไปเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องอะไรเงี้ย คือคนละแวกใกล้เคียงเขาจะมองเข้าไปก็เห็นภายในตัวบ้าน
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ครับ คืนนั้นน่ะ คนที่อยู่ละแวกบ้านน่ะเหมือนเขาได้ยิน ดึกๆมันเสียงเหมือนคนทำอะไรอย่างเงี้ยพี่ประมาณว่า
อืม
ตึง ตึง ตึง
อืม
สักพักก็เงียบไป
ครับ
แล้วก็ดัง ตึงลงมาแรงๆอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นเหมือนเสียงอะไรกระทบกับพื้นไม้ของบ้านพี่ตึง
ครับ
ตึง ตึงตึง
อืมอืมอืม
แล้วก็เงียบไปแล้วก็ตึงลงมา คนข้างบ้านยายข้างบ้านแกก็เลยไปแอบดู
ครับ
เพราะว่าที่บ้านน่ะมันไม่มีใครอยู่แล้วแกก็กลัวเป็นอะไรคนขโมยมาขโมยอะไรหรือเปล่า
อืม
แกก็ไปแอบดู สิ่งที่แกเห็นนะพี่ เห็นเป็นลูกสาวแกพี่
อืม
เดินออกมาจากมุมหนึ่งของบ้านมืดๆกระทืบเท้า ตึง
ครับ
ตึง ตึงตึง พอมาถึงตรงราวระเบียงอะพี่ลูกสาวแกก็ค่อยๆปีนขึ้นไป
อา
แล้วก็กระโดดลงมาลงพื้นห้องตึ้งอีก
อา อา
ครับก็ทำอยู่วนๆเวียนๆแบบเนี้ย
ซ้ำๆเดิมๆคือกระทืบเท้าแล้วก็ปีนแล้วก็กระโดด
ก็กระโดดลงมาใช่ครับ
อา อา
ครับและที่สำคัญคือ แกก็คิดในใจลูกสาวแกไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่
ครับ
ที่บ้านไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้
ครับ
ด้วยความตกใจแกก็ กลัวแกก็รีบ เข้าบ้านตัวเอง
อืมอืม
ไปนอนแต่ในคืนนั้นน่ะ ก็มีหลายคนที่ได้ยินแล้วก็บางคนก็เห็นด้วยเหมือนกัน
ครับ
ครับ หลายวันเข้าหลายวันเข้าอย่างเงี้ยพี่ เริ่มไม่ไหว เขาก็เลยไปตามญาติมาเขาก็คุยกัน
อืมอืม
ญาติก็เลยเอานิมนต์หลวงพ่อนิมนต์พระมา วันนั้นน่ะพอหลวงพ่อมา หลวงพ่อแกก็นั่งแล้วก็ เหมือนนั่งสมาธิทำพิธีอะไรเนี่ยพี่ ทีเนี้ย หลวงพ่อก็พูดเป็นภาษาอีสานเนาะ
ครับ
ปอบเสือพอมันบ่มีผู้ใดมาสืบสายสืบเสีย
อืม
มันหาคนเอาคนต่อบ่ได้ ประมาณว่า ปอบเชื้อของพ่อ
อืม หาคนมา
ของตาบุญเนี่ย
ครับ
ครับ หาคนมาทำมาสืบสานอย่างนี้พี่มันไม่มีใครอยู่บ้าน
อืม อืม
และนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักที่ลูกสาวแกไม่กลับมาเลย
ครับ
ก็แกมีลูกคนเดียว ทีเนี้ยญาติก็ ไม่มีใครอยากยุ่งด้วยพี่แกก็
อืม
ให้พระเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยทำพิธีเหมือนพรมน้ำมนต์ทำอะไรปัดเป่าไป
ครับ
มันก็เงียบจนมาถึงวันที่เพื่อนผมเองเนี่ยมันมาเล่าให้ผมฟัง
อืม
พอเล่ามาถึงตรงเนี้ย ผมที่ฟังผมก็รู้สึก เฮ้ยมันน่ากลัวนะเอ
อืม
มันเริ่มรู้สึกน่ากลัวพี่
ครับ
ผมมองนาฬิกามันก็ประมาณสัก ตี 1กับตี 2เที่ยงคืนอย่างเงี้ยพี่
อืม
ผมก็เลยถามมัน มึงเล่าเนี่ยแล้วมึงไม่กลัวเหรอมึงไม่กลับบ้านมึงเหรอบ้านมึงกับตาบุญเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างกันนะ ไอเอมันคน ไม่ค่อยกลัวอะไรมันก็พูด
อา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับแล้วทางนั้น พอดีวัวกูเพิ่งคลอดลูกออกมา
อืม
เดี๋ยวกูจะไปดูลูกวัวกูก่อน
ครับ
ครับเดี๋ยวกูจะกลับแล้วเนี่ยก็คือว่า วัวมันเพิ่งคลอดลูกอะพี่วัวที่คลอดใหม่ๆเขาจะยังไม่สนเขามันก็จะชอบหลุดออกจากแม่มัน มาวนเวียนอยู่แถวบ้านในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
ครับ มันก็สักแป๊บมันก็ขับรถออกไป เรื่องตรงนี้มันก็จะประมาณนี้
อืม
แล้วผมก็จะเล่าต่อเรื่องที่จะเล่าต่อเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่ไอเอเนี่ยมันเจอหลังจากที่ขับรถออกจากผมไป
ครับ
ครับ ทีเนี้ย พอเอมขับรถออกจากผมไปได้สักพักพี่ ขับไปได้สักระยะหนึ่ง ก่อนที่จะถึงบ้านมันเนี่ยมันจะมีสี่แยก
อืม
ครับ ถัดจากคอกวัวไปจะมีสี่แยก
อืม
เลี้ยวขวาคือบ้านตาบุญคนเนี้ย
ครับ
เลี้ยวซ้ายคือบ้านของไอเอ ขับไปเรื่อยๆไปถึงกลางทางแล้ว มันก็มองไปสี่แยก พี่ลองคิด feel อีสานเนาะพี่ถ้าสี่แยกมันจะมีไฟครับพี่เป็นไฟสลัวสลัวหน่อย
อืม อืม ครับ
พอได้เห็น บวกกับช่วงที่มันล็อกดาวน์คือทุกคนเนี่ยเงียบหมด ขี่ไปมันเห็นเหมือน มันเห็นลูกวัวมันนะพี่เหมือนลูกวัวมัน เหมือนลุกๆนั่งๆนอนๆอยู่กลางถนนอย่างเงี้ยมันรู้ละ
อา อา
อ้าว วัวกูหลุดมาแน่นอนมันบอก
อา
วัวกูหลุดมาแล้วเดี๋ยวต้องต้อนมันเข้าไปหาแม่มัน ทีเนี้ยมันก็เลยลดความเร็วลดลง
ครับ
มันก็ค่อยขับเพราะว่าถ้าขับแรงไปเจอลูกวัวกลัวลูกวัวจะตกใจ
อืม
มันก็ค่อยๆขับเข้าไปขับเข้าไปจังหวะกลับเข้าไปจะถึงสี่แยกนะพี่ มันก็มองไปที่ลูกวัวพี่
ครับ
สิ่งที่มันเห็นนะพี่ แจ็ค
ครับ
มันไม่ใช่ลูกวัวพี่
อืม
มันเป็นหมาตัวใหญ่ๆขนยาวๆตัวเท่าวัวเลยพี่
อา อา
น้ำลายยืดสิ่งที่มันน่ากลัวพี่คือ ตาไอ้หมาเนี่ย แดงก่ำแล้วก็
ครับ
ลุกขึ้นจ้องมองไปทางฝั่งของบ้านของตาบุญเนี่ย
ครับ
จังหวะที่มันเห็นเนี่ย มันก็ตกใจ มันก็รีบเลี้ยวเข้าบ้านมัน
อืม
จนมาถึงช่วงเช้าพี่ มันก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ผมฟัง
อืม
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับพี่
ครับ
ผมย้ายมาทำงานที่ต่างจังหวัดเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ภาคเหนือ
อืม
ช่วงเวลาที่ผมกลับไปหมู่บ้านอะไรเงี้ยเวลาที่ขับผ่านบ้านแกอะไรเงี้ย มันก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะพี่เพราะว่าไม่มีใครมาเลย
ครับ ครับ
และผมก็ไม่รู้ด้วยว่าปัจจุบันเนี่ย บ้านของแกเนี่ยมีใครมาอยู่ไหมลูกแกกลับมาไหม
อืม
ก็คือไม่มีใครอยู่เลยเวลากลางคืนคนผ่านอะไร
ครับ
มันก็จะดูวังเวง
อืม
โดยเฉพาะตัวผมกับเอเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้มาเจอกัน
ครับ
ถ้าเจอกันก็ไม่ดึกเหมือนเดิม
ครับ
เรื่องของผมมันก็จะประมาณนี้ครับพี่ไม่ยาว
เท่ากับว่าปอบ เท่ากับว่าปอบเชื้ออันเนี้ยคือยังไม่รู้ว่ามันจะส่งต่อไปไหนเหมือนกับมันยังคงรออยู่ว่าใคร
ใช่ ใช่ครับพี่
จะมารับช่วงตรงนี้เขาเชื่อกันว่า ปอบจะมาในลักษณะของหมาสีดำตัวใหญ่ตาแดง
ครับครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
นะครับคอยวนเวียนอยู่คือมันเป็นการปรากฏตัวของปอบ เขาจะมาในร่างลักษณะแบบเนี้ยสมัยก่อนจะมีพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว
ครับ ครับ
นะครับก็จะมาในลักษณะของหมาสีดำ
ครับพี่
นะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องของปอบกับเรื่องของความเชื่อที่อยู่ทางภาคอีสานลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ยังคงมีความเชื่อ
ครับ
ไปอีกนานแสนนาน
ครับ ครับ
ตราบใดที่ยังคงมีความเชื่อแบบนี้อยู่มันก็จะมีเรื่องปอบเรื่องผีแม่ไม้ให้เราได้ฟังอยู่บ่อยครั้ง แล้ว
ครับ
ชาวบ้านเขาทำยังไงก็คือบ้านหลังนั้นก็คือปล่อยเลยก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีใครเข้าไปพี่จนถึงทุกวันนี้ผมก็พยายามดูอยู่ว่าคือผมเข้าใจผมคิดว่านะลูกสาวหรือว่าญาติเขาเนี่ยพอได้ยินพระหรือเขารู้อยู่แล้วว่าพ่อเขาเนี่ย
อ่า อ่า อืม อืม
คือเลี้ยงปอบเลี้ยงอะไรไว้เนี่ยเขาเนี่ย
อืมอืม
ไปอยู่ต่างจังหวัดเขาก็ไม่กลับมาเลยตรงนี้ผมไม่อยากลงดีเทลเพราะว่า
อืม
ญาติเขาส่วนเนี้ย เขาก็ยังพอมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยพี่ผม
อืมอืม
ใช่ครับครับ
หมายถึงว่าลูกหลานก็อาจจะกลัวว่าถ้ากลับมาเนี่ยจะต้องมารับเชื้อตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ครับพี่
ก็ไม่มีใครอยากรับในยุคนี้สมัยนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
เออนะครับบางคนเขาเลี้ยงไว้เพื่อเอาไว้ใช้งานเอาไว้ทำนู่นทำนี่
ครับ
สมัยก่อน
ครับ สมัยก่อนครับพี่
อืมอืมอืม
คือแกป่วยติดเตียงนานอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็คิดว่าจะไม่มีอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเมียแกตาย พอแกมาตายเงี้ยยิ่งหนักแล้วก็พอมีคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
มันก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่นะพี่จนถึงทุกวันนี้ก็มีคนเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
ครับ อืม
ครับพี่
นะครับ
จนถึงทุกวันนี้
เอออ่ะก็สรุปว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งที่บ้านหลังนั้นนะ
ครับพี่
โอเคขอบคุณมากๆเลยคุณโจที่เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าสู่กันฟังนะคุณโจนะเป็นเรื่องของความเชื่อ
ครับ
นะครับสมัยนี้ก็ยังคงมีความเชื่อแบบนี้อยู่
ครับพี่
นะครับขอบคุณมากๆคุณโจ
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ